สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slam Dunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะผมกลับมาแล้วนะฮะก็หายไปหลายวันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงวันสุดสัปดาห์ด้วยเนาะนะครับสำหรับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็วันจันทร์บางคนก็หยุดนะครับแล้วก็มันมีบอลด้วย FA ครับนะครับนัดชิงชนะเลิศระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้นะครับก็ผมก็ฉลองกับเพื่อนๆไปก็เลยพักไปหลายวันเลยไม่ได้มาอัดคลิปนะวันนี้ก็กลับมาลงปกติแล้วนะแต่ก็ขอไปเริ่มที่ตัวถนัดก่อนละกันนะก็คือมากิร่างหนึ่งนั่นเองนะตอนแรกผมอยากจะเล่นมากิ2ไงเพราะว่ารู้สึกว่า วันนี้มันมี feel แบบอยากเล่นตัว PG จ่ายแบบมันๆว่ะอะไรเงี้ยสร้างเกมสร้าง play แต่ว่าไม่ได้เล่นหลายวันเพราะงั้นก็เดี๋ยวเริ่มตัวที่มันเล่นง่ายๆ diff ๆเล่นๆไปก่อนละกันนะครับอย่างมากิร่างหนึ่งนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงใน rank ตอนนี้ของผมก็อยู่ประมาณไพ่ตายเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับตามสภาพนะคนอื่นก็ถึงตำนานหอคอยซุปสแลมหมดแล้วน่าจะเจอน้องเยอะเหมือนกันก็น่าจะผ่านได้ฉลุยฉลุยนะครับเอาเป็นว่าเราไปชมเกมกันเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันสำหรับมากิชิจิร่างหนึ่งนะครับ นะฮะเจอกับเย่เคสนะครับเย่เคสกับ OT Little J นะครับเฮ้ย OT นี่คือไม่เห็นนานมากเลยนะ แก๊งโอเวอร์ไทม์นะเลิกเล่นกันไปหมดแล้วมั้งนะครับก็ไม่มีตัวทำแต้มอยู่นะผมจับมากิไปเลยแบบไม่ต้องคิดนะครับ มากิรู้เขาว่านี่คือเฟี้ยว เอาไงครับฝั่งตรงข้ามเอ้ยอูเอคูสาตัวแก้มากิเฉย แต่จริงเอาอูเอมาแบบนี้ผมก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะผมก็ยิงแสกหน้ามันทั้งวันนะครับได้อยู่ครับ ไม่น่ามีปัญหามั้งนะครับเกมนี้ผมใช้เป็นรูนบล็อกแล้วกันนะครับ พี่บอยสวัสดีครับพิมพ์ไม่ทันนะฮะใครที่เจอผมไม่พิมพ์ตอบนี่ก็คือผมพิมพ์ไม่ทันนะครับ ระบบเกมพิมพ์ยากเหลือเกินไมค์ก็ไม่มี แต่ว่าเกมนี้แม่งอุ้ยอุยกุสะ โล่แดง3ตัวว่ะ ปลุกพลังเลเวล7ด้วยครับ ปลุกพลังของอุยกุสะนี่น่าจะเป็นเรื่องของความสูง การแบบการหมับอะไรแบบนั้นป่ะอาจจะเพิ่มอัตราการ steal หักขาแบบส่งแล้วแบบเพื่อนชูดแม่นขึ้นนะครับ อะไรแบบเทือกๆนั้น แต่ว่าเกมนี้ก็จริงๆ diff ใกล้ๆก็ได้นะมันถามว่า diff ได้ไหม diff ได้ครับแต่ว่ารู้เขาว่ามันต้องมาทับลายกับผมนะผมก็ได้หักขา2คนนะ ลองของดูก่อนครับ ก็เลไปเลยละกัน อุยภูษาตัวแก้มากี่ตะกี้รู้เขาว่ายืนห่างไปนิดนึงผมจะเช็คดูด้วยว่าเขาหมักเป็นหรือเปล่า เนี่ยมันก็เล่นแค่นั้นเอง เก็บไม่ได้ครับ จ้วง เอ้าโหไม่มีคนซ้อนเฉยไม่ลงสวยครับระวังหมับนะ ทำไมเวลาผมมาเล่นเกมแรกต้องมาเจอตัวแก้อะไรแบบนี้ด้วยวะกูไม่ได้เล่นมันๆเลย บักโป้งเหน่ง จะดิบล้มไหมเนี่ย เอา แต่ยังไม่มีใครเห็นเนี่ยส่งไวเกินไปอ่ะพี่ เกม rebound ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไหวโอ้ยเฮีย เอาส่งใกล้ๆเนี่ยผมยืนรับบอลอยู่ใกล้ ไม่ตบหรอกเนี่ยมันจ้วงก็ ยิงแสกหน้ามันแค่นั้นเองครับ ไม่ยาก ยิบหน่อยไหม สวย จูเนงไฮไยว่าเล่นโอเคครับไม่ลงไม่เป็นไร <laughs> พี่จะโดนเลนหนึ่งทั้งวันเลยครับพี่ เอา โหแก้มากี่คือมันไม่ได้แก้ผมหรอกไอตัวเนี่ยมันไปแก้ทีมกูหรือเปล่าเดี๋ยวส่งบอลติดกันไม่พักเลยครับจริงๆติดครั้งสองครั้งอะมันก็เยอะแล้วฮะ โอ้ผมโดดไม่ทันนะ เดี๋ยวผมต้องโฟกัสลิงหน่อยเพราะ UA เขาไม่ทำเลยครับ ไอสัตว์เดินทีเดียวแม่งโดนจ้วงเลย หนักเลยครับ เอ้ยพี่จะไม่ตบหนึ่งกันจริงๆเหรอมันได้ไป6แต้มแล้ว พี่ชาย6แต้มแล้วครับ สวย
監督の期待に応えてみせる。
อะไรวะเนี่ย มันจะไม่ตบกันจริงๆเหรอ กดจ้วงไปเลยแล้วกัน เอา เฮียกูต้องโดดแทนอีก
上等だ。
เฮียอันติมาเรียบร้อยอันติกูไปแล้ว ตัวแก้มากี่ครับ เอา
決めてやる。
ทำไหม
はぐれがあるか。
ยังทันอยู่นะ6คะแนนนะครับเพียงแค่เราตบ1ลิงให้ได้เท่านั้นนะลิงมันเหมือนกดไม่ทันด้วยครับ ในที่สุด นึกว่าจะไม่ตบได้รบกวน ไม่ลง เอา ตัวแม่งก็จ้วงโหดเหลือเกิน ลงได้แล้วเกมนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อแบบชุดกลางมาซะด้วย ใส่เป็นเสื้อบล็อกมา เฮ้ยไม่ขึ้นอะไรเลยนะบล็อกไม่ได้เฉยเลยครับ อูเอมันก็ไม่ยอมล้มให้ผมมาทีวะ ไม่ตบกันจริงๆครับ rebound เลยลูกนี้ แต่ว่าเกม rebound เราก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะมันได้บอลมันก็ต้องไป shoot เลยอ่ะอย่าไป ติดเกรงใจเยอะครับ เก็บมา
誰が相手だろうと負けねえ。
ดี นายผมบล็อกแทนนะตะกี้3โอเคเหมือนจุนจะมีของด้วยนะครับ เอานะครับโอกาสพลิกเกมเรามาแล้วอยู่ที่ว่าทำได้หรือเปล่าตอนนี้เขากดดันแล้ว ในที่สุดก็ตบมาทีครับ หมับเขาให้ไปด้วยครับ
助け
เอา ดี สวย สวยครับพี่ อันติแม่งมาช้าๆครับ ทำไมไม่ตบกันสักทีครับ มันเป็นเพราะอะไร ดังหน่อยไหม เฮ้ยระวังระวังส่งธรรมดา ไม่มีอันตี
上等だ。
โดนไหมเนี่ยเฮ้ยได้โล่งว่ะ ได้โล่งได้โล่งไอ้เหี้ยเหลือเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะครับ เราจะทำได้หรือไม่ โดนเลหนึ่งไปเท่าไหร่แล้ว เก็บให้ได้ อุ้ย โอเค ขึ้นพลิกนำครับตะกี้เสียวมากคือจุนมันทำท่าเหมือนจะมีครับ แต่โดนเลนหนึ่งอีกวะเนี่ย
一つ教えて。
ดีเฮ้ยลูคาว่าบล็อกโอเคอยู่นะครับ
バスケットは算数じゃ
เล่นเล่นเล่น
まぐれがあるか。
ดีเอ้ยเอ้ยไม่ลงโอ้โหซากูเมอเฉย แต่ยิง3ป่ะวะ โอ้โหเอ้ยเสียดายว่ะ ลูคาว่าลูกนี้นายต้องยิงนะ ต้องเล่นต้องเล่นมีคนล้ม
容赦するなよ。
<laughs> ดูก่อนก็ได้ เราดูก่อนก็ได้ครับ เฮ้ยบอลลั่นบอลลั่นบอลลั่นรีบส่งเร็ว ว้า
助け
สวย
なめんな。
โอ้โห4 วินาทีสุดท้ายว่ะไอ้เหี้ยโดนลิงแน่เลยลิงมีอันติแน่ๆเลยครับ ทำอะไรสักอย่าง สุดยอด ยอดเยี่ยม รู้เขาว่าแบกจัด รู้เขาว่าบอกไอ้เหี้ยแม่งไม่ตบหนึ่งก็ทีอะกูตบเองแล้วกัน อันติผมไม่มีด้วย turn สุดท้ายครับ แต่อูเอมันจ้วงธรรมดามันจ้วงโหดอยู่เหมือนกันนะถือบอลนานไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวต้องแอบไปเช็ครูนสักนิดนึงครับเกมนี้ เกือบแตก โดนลิง layup สามัญชนไปไม่รู้กี่รอบ อ๋อ ระวังด้านหลังกับไรเดอร์ แบบ steal แบบเน้นๆเลยนะเนี่ยไซเซตนี้ กดดันได้ถือว่าได้กดดันอยู่เหมือนกันครับ Go let's go ไก่โนหนึ่งชื่อคุ้นเหมือนกันนะ
王者の勝利に疑いの余地。
มีคนทำแต้มหรือเปล่าครับเล่นลิงก็ได้นะครับ มากิมันไม่ค่อยมีคนหยิบแล้วมั้ง มันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่หรอกมากิอะ ทั้งล่างหนึ่งทั้งล่างสองเลยครับ เจอรุคาว่าซะด้วยครับเกมนี้ เจอรุคาว่าแบบนี้เราก็ ผมคิดว่าใช้รูน steal น่าจะโอเคนะ เพราะว่าน่าจะพอตบได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ยแต่ว่าเจอจินว่ะเอ้ย steal ก็ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็เสื้อ ทีนี้เราไม่รู้ว่าเรา rebound ได้หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรผมใช้เสื้อนี้ก็ได้ครับ ไปหักขาจินเอาจินน่าจะโดนหักขาง่ายอยู่ครับ เอานี่มันเซนเตอร์คนเดิมเกมที่แล้วนี่หว่าลิงนายเลหนึ่งอย่างเดียวเลย นายเลหนึ่งอย่างเดียวเลยลิง สบายสบายครับ บอกเลยว่าได้ทั้งวันนะครับเลหนึ่ง ลุยลุยลุย ไป อย่าโดนมาเนี่ย เฮ้ยเลี้ยงนานครับ ได้รบกวน rebound เลยครับ สวยจังหวะ rebound โอเค ฝากบอลไปก่อนครับ ขอดีสักสองทีได้ไหม เอาไหม โอเค มีคนซ้อน เก็บได้ครับ
まさか。
อ่ะ ถือว่าโชคดีครับดอกนี้ เด็กน้อยไร้ประสบการณ์ โอ้โห ไอ้เหี้ย อย่างโล่งเลย
なめんな。
พี่ลิงเขาก็โดดไปไหนอะพี่ ไม่ต้องรีบโดดดิ รอดูมันดิฟค่อยโดดก็ได้ครับ ส่งให้นี่ก่อนแล้วกัน ผมจะได้ดิฟสองสักสองทีครับ สวยครับ ผมได้ดิฟสองที นี่รอมากี่ร่าง advance อยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาที
なめんなよ。
ผมน่าจะตบแทนนะตะกี้คิดอยู่ ว่าเพื่อนเขาจะตบหรือเปล่าตะกี้มันก้าวขา1-2อะ
まさか。これが王者の。
แบบนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยขอพี่ดิฟแค่2ทีก็พอ ระยะ2ทีก็แบบเหลือๆกดดันได้แล้วครับ มี stack 3คะแนนด้วยครับ ปึ๊บโอ้โหไม่กล้าโดดไม่ลงเฮ้ยลงว่ะ ลงเฉยเลยครับ ผมไม่กล้าโดดอะฝั่งซ้ายมันไม่มีคนตะกี้ครับ อ่ะฝากทีนึงครับ เดี๋ยวส่งไปส่งมา ไม่ล้มไม่ให้ลิงแล้วกัน ไอสัตว์เอ้ยแม่งเกินระยะเลหนึ่งทั้งวันจัดไปเลย น้องเขาตบไม่ได้ครับ ตัวนี้เขาตบเลไม่เป็นนะ โหเฮียตบทันได้ไงวะ สวย เขาตบทันได้ไงอ่ะ ดังโคตรเร็วเลยนะครับสวยครับสวยครับ ดังแบบดังเร็วมาก คือผมไม่ทันแน่นอนอ่ะ reflex มันเร็วเกินไปครับ เฮ้ยรบกวนได้คือดีแล้วครับ อันนี้ผมแค่ยืนหัดขาพอครับ เพราะว่าฝั่งเรามันเป็นจินนะสวย ดังทั้งวันนะตบไม่ได้หรอกมันเพื่อนมันต้องช่วยตบแล้ว เอาอย่าติดสตาร์ทอีกดังเลยตบไม่ได้หรอกปาไปทั้งวัน หวดไปเลยเพื่อน อึ๊บไม่ลงมั้งอุ้ย3คะแนนลงด้วยครับ ลงเฉยเลย ไม่เป็นไรมันมีคนล้มผมไปโซนไม่ทันไง ขออีกทีได้ไหมอีกทีน่าจะมีคนล้มครับ สวยไม่เป็นไรเก็บ stack ไว้ turn หน้า turn หน้าผมว่าน่าจะมีคนล้มดอกแรกนะ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ครับ เหี้ยตัวผมแม่งหันไปหันมา อุ้ยเหี้ยพลาดโอ้ตัวมันเดินช้า ผมกล่าวว่าดัก stun แม่งดักไม่ได้ครับ พลาดเลย เฮ้ย turnover ว่ะโอ้ยกระโดดเร็วด้วยครับดอกนี้ ไม่ตายปะเนี่ย <laughs> จุนบอกกูมองอยู่มันทำอะไรของมันวะ
これが王者の実力。
โดน ฝากหน่อยเก็บได้เปล่าไม่ได้ ตะกี้รู้เขาว่าเขาเลงอยู่แล้วอะ โอ้โหลิงตบให้ว่ะไอ้เหี้ยเราโดนดังสดไปเลยครับ เพราะผมต้องวิ่งออกด้านนอกฮะ ไม่เป็นไร เลหนึ่งไปเลยเลสองมันโดนตบ เอา อันติ เฮ้ยท่าออกครับส่งมา ไม่ได้ครับ โอเคได้โล่ง รอดตายครับ รอดตายรอดตายอันติผมเหลือ2อันนะเก็บไว้ตบจินสักรอบหนึ่งนะ ไอ้ลูคาว่านี่มันจ้อง เฮ้ยลงนะเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันลงนะเนี่ย ไม่มีคนช่วยโซนครับ ไม่ล้ม อีกสตันเพื่อน เก็บบอลดีๆเก็บบอลได้ดี โดนปะวะโอเคลูคาว่าเขาแบบกลับหลังไม่ทันนะตะกี้ ไม่รู้ติดสปรินหรือเปล่า มายังผมว่าผมตบอันติจินไม่โดนแน่เลยวะ มันเหมือนมันมีกลิ่นว่าแบบว่าเราน่าจะแบบจ้องเกินไปแล้วก็แบบโซยัสยัสไม่โดนนะ ไม่ล้มอะเลหนึ่งไปเลยเขาตบไม่โดนนะครับซากุตัวนี้ เราจัดหนึ่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องพัก ไม่เล่นเลยว่ะ ผมต้องยืนโซนดีๆครับ เนี่ยติดสตันโอ้โหแล้วในวงด้วยไง rebound ให้ได้
桜木
มีคนโดดไปแล้วได้รบกวนโอเคอยู่ rebound ได้สวยฝาก ฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน <laughs> อย่างนี้ก็กดหัวใจสักหน่อยทำได้ดีครับพี่ชาย
待ちくたびれましたよ。
กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วว่ากูต้องไม่โดนไอสัตว์เอ้ยระยะแม่งไกลไปครับ โอ้งานเข้าแล้ว อันตีเลยเหรอระวังจินมัน stack 3คะแนนนะ มาคอยช่วยกันจินนะครับ ผมว่าแล้วมันมีกลิ่นอยู่ครับ ยังแม่งอาจจะชู3ก็ได้นะเว้ย เอาไง ไปรบกวนโอ้โหไอสัตว์เกือบไม่ทันนะครับทำไมมันถึงตึงขนาดนี้วะเนี่ย นี่เล่นอยู่ไพ่ตายก็เนี่ย ตึงตึงครับ แต่ก็ถือว่าได้มันอยู่ครับ ได้มันอยู่ได้มันอยู่ เกมนี้แม่งประกบห่างไปหลายทีเหมือนกันตัวแม่งเดินช้าไปหน่อย สวยสวย ลุยลุยลุย นิกกี้ดังว่ะมากับน้องลิงอีกแล้วครับแล้วก็ฟูกุดะจะว่าไปฟูกุดะที่ผมทำมาผมก็ เล่นไปแป๊บเดียวเองเนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกแล้วนะครับ
王者の勝利に疑いの余地。
จัดมากี่แล้วกัน 69.99% นะเมื่อก่อนผมนี่ 80% นะเฮ้ยจินได้ครับ จินกับมากี่ได้อยู่นะ แต่ว่าเซนเตอร์มันทำแต้มไม่ได้จะเสียนิดนึงครับเอ้ยเป็นฮานาคือดีครับ ฮานาดีกว่าฮานาดีกว่า ฮานาเฟี้ยวกว่าเยอะครับ เจอกับรู้ข่าวว่าเกมนี้ ผมใช้รุ่นบล็อกใช่ไหมเฮ้ยผมได้ประกบ match up กับมิจจี้ครับแบบนี้ก็ ใช้หักขาก็ได้นะ ใช้เป็นรุ่นหักขาก็ได้เล่นกับจินเล่นได้ครับผมตบหนึ่งหลอนๆนะครับก็เหมือนกันครับสภาพเดียวกันผมก็หลอนเหมือนกัน ไม่เป็นไร สภาพผมก็หลอนไม่แพ้กัน อันนี้มันเป็น ลูคาว่าคนเดิมนี่หว่า มากับไพ่ตาย3คนนะครับแล้วก็ ไม่รู้ต่างชาติจริงหรือเปล่าวันนี้ แต่พวกต่างชาตินี่เขาจะเล่นจริงจังกันนิดนึงครับเขาจะเล่นแบบไม่ค่อยโยนอ่ะ แบบจะมีความจริงจังของการเล่นอยู่ จากภาษากาย สวยครับ เล่นได้เล่นครับ เล่นได้เล่นเล่นได้เล่นชูดเลยไหม แต่ว่า rebound สู้ซากุตัวนี้อาจจะยากนิดนึงครับ โอเคไม่ตก rebound ไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่าเก็บ stack ได้จ้วงไป3ที เนี่ยผมต้องระวังดีๆว่ะ คือตัวมันเดินช้าครับผมต้องไม่ยืนแบบไอ้นี่เกินไปอ่ะ อันนี้ได้ชูดง่ายไปนิดนึงนะ ulti ผมก็ยังไม่มีด้วยครับ โดนแล้วเนี่ยเก็บไม่ทันครับระยะแม่งไอ้นี่ไปนิดนึง การรู้เขาว่าพี่ การรู้เขาว่าไอ้มันยิง3ได้ตัวเนี้ย โอ้โหไม่มีใครโดดกูไม่กล้าโดดไงมันโดดไม่ได้ครับ โอเคเล่นช็อตนี้ไปทันฝากโซนหน่อย2โอ้โหไม่ถึงครับ แต่จีนดูแปลกๆเหมือนกันนะดูตั้งใจเล่นอยู่แต่ว่าเกมการนี่ เฮ้ย โอ้โหมันลงไหมเนี่ยลงว่ะเมื่อกี้ไม่ได้เป็น3คะแนนด้วยครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมได้ assist มั้ง หรือว่าไม่ได้วะ
俺は最後まで諦めない。
เอ้ยโอ้โหเฮียโซยัดไม่ทันไอ้สัส ฉันมันเป็นคนแก่ไปแล้วเนี่ยดัง
俺を信じろ。
เยี่ยม โซยัดไม่ทันนะรู้ว่าตัวนี้มันตกอันตีผมเป็นอยู่ต้องคอยระวังนะ เก็บได้ไหม ยังไงกาโอ้โหซากุแม่งเกะกาจัดเลยวะ ไม่ลงโดดได้สวย เอาเบิ้ลบอลไหมเอาเลยเหรอ โอ้โหไม่ลงว่ะ rebound ได้อยู่
こいつ。
เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูลืมว่าต้องกดปุ่มอะไรไอ้สัตว์เอ้ย โอ้เซ็งตะกี้ผมคิดอยู่ครับ
さあペースだ。
ว่าแบบเฮ้ยกูจะเล่นเลยหรือว่ากูจะ เอาไงดีวะแบบหรือว่าส่งให้จินเพราะว่ามันมีคนหลุดตัวประกบไง ผมก็มัวแต่คิดอยู่ครับ เฮ้ยตัดสวยครับ
俺にパスだ。
ไม่ได้อีก บักจิน ชุดหลบคนรุนแรงไม่ลงล็อกขาไว้อยู่
もらった。
ยิงเลยละกัน6-4ครับเวลามีมากี่นี่คือแต้มมันจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ไม่กล้าเล่นว่ะจริงๆเอาชูดเลยผมตบไม่ได้หรอก ไม่กล้าดักสตันครับ อุ๊ยโอ้โหพลาดแล้ว
負けねえ。
ไอ้ซากุแม่งเกะกะจัดเลยว่ะ ตัวยิ่งเดินช้าๆอยู่ครับ ไม่ได้ฝากนี่พี่จะดังทุกดอกเลยเหรอพี่โอ้ยมันไม่ลงไงวิ่งไม่ทัน เฮียตัดได้ไหมยังอุตส่าห์นี่ได้อีกเอ้า โลกไปหมดแล้ว หมายตายไหม ไม่ได้อีกเวลาโอ้โหไปโดนดอกนี้จบเลย เวลาพี่ เขาไม่เหลืออะไรแล้ว จีนนายต้องซัดแล้วแหละ โอ้ตะกี้ชูดได้ ไอ้เหี้ยกูจะส่งไอ้สัตว์เอ้ย จบเลย ขออภัยฉันผิดเอง โอ้โหมันมีคนล้มแล้วผมตั้งใจจะส่งไง คือผมกะว่ามันมีคนล้มมันต้องมีคนมาแทนเว้ย แล้วแบบกดไม่ทันนะครับแย่ละ แง่โล่งอีกแล้ว
なめんなよ。
4 คะแนนทันหรือเปล่าวะเนี่ยจินอาจจะต้องชูดยับแล้วมั้ง อาจต้องชูดยับแล้วหรือเปล่าครับ เนี่ยสเต็ปเดิมเลยลูกนี้ยังไม่ลงอีก ลงสักลูกยังเนี่ย เอาหน่อยเพิ่มความแม่นนะครับ เหลือเวลาอีก37 วิกับแต้มเดียวซากุมีอันติ ลูคาว่าก็มี
まぐれがあるか。
ฟาก <laughs> ไม่มีโอกาสไม่ได้จะตบ มีคนล้ม3 คะแนนหน่อยวะ ยังไม่ล้มแม่งโดดยับยับเลย ยังเก็บได้อยู่
これが王者の実力。
ไอ้เหี้ยมันไม่ทันเลยเอ้ยทัน เพียงแต่ว่าเรากันเพนี้ให้ได้พอฝากตบอันติซากุด้วยแล้วกันนะ ผมต้องจ้วงนะครับ โอ้โหมันเดินไปไม่ทันนะจีนเดินหน่อย เดินหน่อยเพื่อน ชูดแบบนี้เลยอะ เอา โอกาสสุดท้ายแล้วเฮ้ย มาเฉย มาเฉยมาเฉยมิจจี้ชูดป่าวะ เฮ้ยโอ้โห ยิงแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ต่อเวลานิดนึงแต่ไม่เป็นไรผมเล่นพลาดไป2 ทีครับทำให้ทีมมันเสียเปรียบตอนนี้ ผมพลาดไป2 ที เดี๋ยวเอาโฟกัสหน่อยครับ ฮานาแม่งก็ดังไม่ลงหลายดอกเหมือนกันนะ อันติมาแล้วครับรอเก็บบอล แต่ซากุรู้เขาว่าก็ดูเหมือนเขาก็เล่นเป็นอยู่นะ มิจจี้ด้วยมิจจี้นี่ก็เชิงใช้ได้เหมือนกัน ยังไม่ตายมาอีกใครก็ได้มาช่วยกูกันหน่อยดิไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วขากูถึงพื้นก่อนไงไอ้เหี้ย ขากูถึงพื้นโซยัดยัดไม่ทันอีกแล้ว อุ้ย
これが王者の
เกือบโดนตบเหมือนกันฮะ ไม่เป็นไรได้ขึ้นนำอยู่ครับ เกือบโดนเหมือนกันเกือบโดนเหมือนกัน มิจจี้นี่สายตากูก็จ้องมาด้วยไง โหเป็นลูก stack ลงครับ28 วินาทีสุดท้าย สถานการณ์แบบบีบคั้นอีกแล้วครับ ยิงเลยแล้วกันนี้โล่งๆแล้วเราอาจจะได้มีเวลาเล่นประมาณ play สุดท้ายพอดีครับ จะได้พลิกชนะได้ครับ โอเคไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ ไอ้เหี้ยเราโล่งขนาดนั้นโอ้โห วิ่ง โอเค เวลา จบโอ้โห แม่งยันวินาทีสุดท้ายจริงมาถือว่าได้มันอยู่ครับวันนี้ หรือว่าเป็นเพราะเรามาเล่นมากี่มันเกมมันเลยยากหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยได้มันอยู่คือได้แบบได้มีความอะดรีนาลีนแบบสูบฉีดทั้ง3เกมเลยครับ เหมือนจะเป็น comeback 3เกมเลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เกมนี้ผมว่าการมิจจี้หลอนๆจริงๆถ้ามิจจี้เขากล้า shoot กว่านี้ ผมว่าน่าจะชนะไปแล้วนะมั้งนะเพราะว่ายังไงก็มีซากุเก็บบอลอยู่แล้วครับ ซากุมัน rebound ลูก shoot 3แต้มด้วยแต่คนนี้ก็ rebound ได้โอเคนะ rebound ได้ดีอาจจะตกแบบไม่ได้ เป๊ะขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับ เฟี้ยวอยู่ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับถือว่าได้มันอยู่นะครับวันนี้ถือว่าได้มันอยู่อาจจะเล่นแบบดูหลอนๆอะไรไปบ้างนะครับเกือบพาทีมแพ้แต่ก็ถือว่าได้มันอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคือเดี๋ยวนี้ผมน่าจะปรับ มาเป็นเกมละหมายถึงว่าเป็นคลิปละ3เกมนะครับผมคิดว่าประมาณเนี้ยมันดูลงตัวมากกว่าเพราะถ้าเป็น2เกมมันก็ดูน้อยเกินไปนะครับผมคิดว่าประมาณ3เกมเนี่ยกำลังโอเคนะคือผมใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยมากเพราะปกติเนี่ยเวลาผมอัดคลิปก็คืออัดหลังจากที่แบบเคลียร์งานเสร็จทำงานบ้งงานบ้านเลี้ยงแมวแล้วก็มาอัดอะไรเงี้ยบางทีแบบเล่น4เกมแล้วมันรู้สึกว่ากินพลังเยอะเกินไปนะครับก็เลยรู้สึกว่าขอลดสักนิดนึงแล้วกันเผื่อได้แบบมีเวลามาทำได้บ่อยขึ้นมันดูแบบไม่ได้เหนื่อยมากนะครับก็เดี๋ยวลองดูเป็นแบบนี้ไปก่อนว่า feedback เป็นยังไงแล้วกันเนาะนะครับก็น้อยลงเกมนึงคิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับก็ถือว่าได้ความมันไปแบบเต็มๆแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพุธมีอัปเดตก็มาดูกันว่าจะเป็นอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับยังไงดูแล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ